เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลายวันนี้วันอาทิตย์ที่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอาตมาภาพพระครูสุตเจติยานุรักษ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมพร้อมพระภิกษุสามเณรคณะบุญเขตสามัคคีวัดพระธาตุพนมได้รับศรัทธาญาติโยมนำโดยผอ.ธานิตานางลอยผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวดอนคุณแม่และก็ญาติญาติคุณนายด้วยคุณนาย ภรรยาของคุณนายของ คุณนายเยาวลักษณ์เกตทอง สามีเพิ่นนั่นเป็นอดีตนายอำเภอธาตุพนมเป็นอดีต นายกเทศมนตรีเทศบาลธาตุพนมผู้ได้เป็นธรรมดาหลายๆอย่างอาจารย์สุวัฒน์เกตทองเป็นอดีตนักบวชนักบินพ่อแต่ว่าเสียชีวิตแล้วทำบุญอุทิศให้วันนี้ทำบุญอุทิศ
อาจารย์พิเศษมจร
เป็นอาจารย์เป็นอาจารย์พิเศษมจรพ่ออาจารย์สุวัฒน์เกตทองเพิ่นเอาไว้หลายอย่างแล้วก็ทำบุญหาให้พ่อบุญมานางลอยด้วยในวันนี้จึงถือโอกาสบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบแล้วก็ส่งดวงวิญญาณญาติญาติพี่น้องที่อ่านรายนามไปแล้วทุกท่านทุกคนไปในสู่สัมปรายภพสุคติตามตามเจตนาปรารภของท่านเจ้าภาพทำบุญอุทิศหาในวันนี้โดยพร้อมเพรียงกัน สาธุ สตานวลจันทร์ นัทพลปาปมา ยศยงนวลใหญ่สราวุฒิพระสอนสุชาติ ชัยพร คุณผู้อ้วนคุณไหนสราวุธสุขคำพา เราทำบูชาพระรัตนตรัยว่าตามพระครูเด้อ อิมินาสกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนะ ตังธัม มังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนะ ทางสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิกล่าวนโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะต่อไปจะนำไหว้พระธาตุพนมเพื่อบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบในงานในการประกอบพิธีทำบุญอุทิศรับเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลพระภิกษุสามเณรในวันนี้ ปุริมายะ ทักขินายะ ปัจฉิมายะ อุตรายะ เอติมายะ อุปริมายะ ทิสายะ ตาปนะ กิริสมิง ปัมมะเต มหากัสสเปนะ หาติตัง พุทธปุรัง วัฏฐาโต ศิรสานามามิสุวรรณ รัชตัง รัตนังปเนตังพุทธปุรัง ทัจเจติยังอหังวันทามิ สัพพทา ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวบุตรเทวดา ที่พิทักษ์รักษา เจดีย์พระธาตุทั้งหลาย เจ้าเรือนสามพระองค์ เจ้าราชครูหลวง โทนสเมธบุรพาจารย์วัดพระธาตุพนมพระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีพระยาสัตตานาคา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงรับรู้รับทราบวันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ซึ่งเป็นข้าโอกาสเป็นลูกเป็นหลานเป็นลูกพึ่งลูกเทียนได้มีโอกาสมีเวลาเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณร และทำบุญอุทิศให้แก่ญาติพี่น้องทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้ว
ตอนนี้มีแต่ผู้ล่วงลับแล้ว
มีคุณพ่อบุญมา นางลอยพ่อสวนแม่ทองอยู่คำป้องนางสาว ล่าหมวนคำป้อง พ่อม้วน แม่เรื่อง แม่เรื่องคำป้อง พ่อเทียนแม่นานางลอย แม่อ่อนแก้วแม่สุชาดาพ่อพรชัยตันสมรสนายอนุชิตตันสมรสคุณพ่อสุวรรณเกตทองคุณตาปลังคุณยายเรียนพันพานิชคุณพ่อวีระ อินเจริญคุณพ่อ ภูสิทธิ์คำป้อง เพื่อบอกกล่าวดวงวิญญาณให้ญาติพี่น้องทั้งหลายที่กล่าวนามไปแล้วให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงนำข่าวสารการทำบุญอุทิศในวันนี้ไปบอกกล่าวถึงดวงวิญญาณของท่านให้มารับรู้รับทราบและมารับส่วนบุญส่วนกุศลในคราวครั้งนี้ด้วยเถิด อาวาตาอิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิสัปปริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิสัปปริวารานิปฏิคันหะโต อัมหากังทีครตังหิตายะสุขายะพันเต ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายเอาบอกซื้อไปซื้อมั่นซื้อซุ้มเฮ้าวัน มาแล้วซึ่งภัตตาหารพร้อมจตุปัจจัยขอน้อมถวายแก่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับเพื่อประโยชน์และความสุขความเจริญแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเนื่องในโอกาสอยู่ในช่วงปีใหม่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นมงคลอย่างยิ่งที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้มีโอกาสมีเวลามากราบมาไหว้เจดีย์พระธาตุพนมที่ศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอศีลขอพร ขอความเป็นสิริมงคล ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงมาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองให้ข้าพเจ้าทั้งหลายที่กล่าวนามไปแล้วพร้อมครอบครัวญาติพี่น้องวงศาคณาญาติตระกูลวงวานทุกท่านทุกคนของข้าพเจ้า จงมีแต่ความสุขความเจริญเจริญในหน้าที่การงาน ในการประกอบสัมมาอาชีพ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรืองในธรรมะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้กระทำในวันนี้ไปถึงดวงวิญญาณญาติพี่น้องทั้งหลายที่อ่านรายนามไปแล้วทุกท่านทุกคนให้รับรู้รับทราบและมารับอนุโมทนาซึ่งบุญกุศลผลทานที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ตั้งใจอุทิศให้ในขณะนี้หากตกทุกข์ได้ยากลำบากเข็ญใจ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขแล้วขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป และอำนวยอวยชัยมายังข้าพเจ้าทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคเวรภัยทั้งหลายทั้งปวงอันตรายใดๆก็จะได้มากล้ำกายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ให้หายทุกข์หายโศก
เห็นถุงยางพอดีบ่
หายโรคหายภัยหายพยาธิโรคาเคราะห์เข็ญเวรภัยหายไปทันทีเพราะวันเพราะเดือนเพราะปีเพราะวันขอให้เคลื่อนเพราะเดือนขอให้คลายเพราะปีขอให้หายหายลับดับไป มีโชคมีชัยได้ดังปรารถนาสมปรารถนาที่ปรารถนาไว้แล้วไม่เหลือวิสัยมนุษย์ปุถุชนจะพึงได้จะพึงมีขอให้สำเร็จในเร็ววันด้วยเถิดสาธุ เลยมาขึ้นมาตั้งวัดเลยเด้อขึ้นมาตั้งวัดเลยเด้อ เออ อ่า อาจับสะกอนน้ำกันเด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อ อันนี้ผู้เอื้อยบ่นี่ หน้า วินวิดูนอก อันนี้อันนี้ผู้น้องผู้อันผู้ผู้ลาบอกที่ว่าที่ว่ามาว่าได้เมื่อนั้นบ่นี่ อันนี้มันตบหัวกันบ่นี่มา เอาโอ้ยตั้งใจได้บักหลาเด้ออ่าอ่าอยู่มือไหวแม่ให้แม่ดีใจ เออให้พ่อโอ้ยขับพูดหลายลูกพ่อบ่นี่ น้องชาย ใส่ละหมอนั่นเป็นใส่ละ บอกคุณผมไปแล้วเนาะไปขอนแก่นแล้วเนาะมีสองแล้วเจ้าเนาะเออ เจอเจออ่าย่ายิ้มได้ที่ละ ให้พอเป็นอันหาแนวบำรุงให้แน่จังน้อยก็ได้ซื้อ ผมหาหุ่นแนวนี้ ผมมุดสุดอ้วนแล้วเออเอาสำเร็จเอาสัตว์เอาสัตว์ เอาคาถาไปว่าตามนอนนานงานน้อย ใช้บ่อยเงินหมด เงินมีหน้าสด เงินหมดก็หน้าแห้ง ไม่แห้งง่ายๆหรอก ตั้งใจมาทำบุญขนาดนี้ สถานที่ทำบุญก็ศักดิ์สิทธิ์มีพระบรมธาตุพนม เป็นสักขีพยาน ในการทำคุณงามความดีมีพระบรมธาตุพนมเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ พุทธศาสนิกชนทั้งหลายวันนี้พระครูสง่าพร้อมด้วยพระภิกษุสามเณรคณะปุญญเขตสามัคคี ได้ต้อนรับศรัทธาญาติโยมมาถวายภัตตาหารเพลข้าวกล่อง ข้าวมันไก่ ร้อยร้อยกล่อง ถวายสังฆทาน น้ำดื่มขนมหวาน หมากกระทัน มาท่านหมดเลย เออเอาโอ้ยหลายอย่างเนาะ เอาถวายจตุปัจจัยด้วยเอา มีความสุขความเจริญสาธุ สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนัญญิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโยชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสาเมจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังคตาริปุริสยุคานิอาถาปุริสโภคลาเทสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยภาคินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะ ติภาหุงสหัสสมภิเน ตังเวเวมาลาพุทธิตโมราชเสนามารังอานาทิธรรมวิธินาจิตวามุเนโตตันเต ทัสสะภวตุเตชยมังคลานิมาราคิเรกมะปิโยอิทัสสะวราธิโภลังปนานวะมะมะมะตะตยามาคันเตสุทัตวิธินาทิตวามุเนโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิอาลาคิเรปัจวนังอธิมาตโพตังกาวะกิจากมัสเลวสุภารุณาตังเมตตาโพเสกวิธินาชิตวามุเนโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิโภเกตคาธรรมติหาตสุภารุณาตังกาวะติโยจนะปะทังปุริมานวันตังเอเตปิสังขตมโนชิตวามุเนโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิกาตุวานังคาธรรมุทรังอิวะคาปินิยเกจายตุทวจนังสยกายมาเจสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุเนโท โย อารมณปัจจโย อาธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมานันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยเนสยปัจจโยโอปานิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัสสะชาตปัจจโยอาเสวนาปัจจโยกามปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทริยปัจจโยชานะปัจจโยมาคปัจจโยสามปยุตตปัจจโยเวปยุตตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยเวคาตปัจจโยอาเวคาตปัจจโย นิจจาวัตสังขาราอุปาทวายธรรมิโน อุปาจิตวานิโรจันติเตสังอุปาสโมสุโขสเพสตามรติจามาริสุจามาริสเรตาเทวะมาริสามินัตถิเมเอตสังสโย อาเพียงตรวจน้ำ ราปริปุเรนติสังครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตัง สเพเรตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสิเร สเนจังพุทธาปัจจายโนจัตตารโอธรรม วาทาติอายุวันโนสุขังภาลังอายาจักขุตากินาตินาสังฆเมสุปฏิทิตาอิคารตังหิตายาสถานะโสอุปกัปปติโสยติธัมโม นิทาสิโตเปตานะโพชาจักตาอุราลปารัญจปิโหนามานุปตินังตุเมหิปุญญาปัสสุตังอนัปปกันติภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเต เอา เสียง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกสังโฆ สังฆังนะมามิ
อ่า